ดิมคือเราไม่ต้องไปนั่งย่นอ่าเหมือนที่ทำระบายแขนเนาะค่ะเนาะเราจะ ย่นใส่ จากโค้งสี่เส้นโดยติดเครื่องย่นนามเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะตัว อ่า ของงานระบายแขนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะออกมาแบบอ่าแล้วเขาก็จะออกมา ย่นสวย เสมอเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เขาก็จะย่นออกมาอย่างนี้เลยเนาะค่ะเนาะขั้นตอนนี้ยังไม่เป็นตัวเด้อจ้าเด้ออ่าหลังจากย่นนี้เราก็จะไปคิ้วตรงนี้เนาะค่ะเนาะคิ้วรอบเลยต้องอ่ากุ้นคอกุ้นแขนแต่เป็นระบายชายนะคะ ระบายแขนก็มีค่ะแต่วันนี้นำเสนอ ระบายชายก็ จะทำให้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะ อ่า จากที่อ่าย่นให้เราไปในตัวเนาะค่ะเนาะก็จะสะดวกในการเย็บแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปนั่งย่นอ่า เนาะก็จะประมาณนี้ค่ะอ่าคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าขั้นตอนต่อไปเป็นตัวโค้งประคำก็ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบค่ะ ย่นเขาจะย่นไปในตัวเลยด้วยจ้าเด้อคลิปนี้ก็นำเสนอขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบค่ะ เขาก็จะย่นออกมาอย่างนี้เลยเนาะค่ะเนาะขั้นตอนนี้ยังไม่เป็นตัวเด้อจ้าเด้ออ่าหลังจากย่นนี้เราก็จะไปคิ้วตรงนี้เนาะค่ะเนาะคิ้วรอบเลยก็จะย่นมาอย่างนี้ค่ะ จับกีบเขาจะจับกีบอย่างสวยงามเลยเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะ จับกีบเลยโดยอัตโนมัติเนาะค่ะเนาะดู มีอะไรมาแล้วก็คุ้น แขนสองข้างเนาะค่ะย่นเขาจะย่นไปในตัวเลยเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็นำเสนอค่ะเนาะแล้วก็เอาไปโค้งเนาะค่ะเนาะอ่า ก็จะมา เป็นแบบนี้ค่ะสภาพเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จะมาใส่จากย่นนะอ่า จากที่อ่าย่นให้เราไปในตัวเนาะค่ะเนาะก็จะอ่าสะดวกในการเย็บแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปนั่งย่นอ่า เพื่อนๆคะ มาถึงขั้นตอนนี้เนาะค่ะเนาะนี่หลังจากที่ กุ้นหลังโน้นแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็อ่า มีอะไรมาแล้วก็กุ้น แขนสองข้างเนาะค่ะเพื่อนคะ งานเรามา ทรงใหม่แล้วจ้า ทรงนี้จะเป็นทรงงานทีก็จะมีอ่าแบบนี้มาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เราจะย่นไปเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปถักริมได้ถักริมถี่ๆเนาะค่ะเนาะได้สีเนาะค่ะมากย่นน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ รายละเอียดของ จากย่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ต้องอ่ากุ้นคอกุ้นแขนแต่เป็นระบายชายนะคะ ระบายแขนก็มีค่ะแต่วันนี้นำเสนอ ระบายชายเพื่อนคะ งานเรามา ทรงใหม่แล้วจ้า ทรงนี้จะเป็นทรงเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าขั้นตอนต่อไปเป็นตัวพุทธประคำก็เดิมคือเราไม่ต้องไปนั่งย่น เหมือนที่ทำระบายแขนเนาะค่ะเนาะเราจะ ย่นใส่ จากโค้งสี่เส้นโดยติดเครื่องย่นค่ะเนาะแล้วก็เอาไปโค้งเนาะค่ะเนาะ ก็จะมา เป็นแบบนี้ค่ะสภาพเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จะมาใส่จากย่นค่ะเนาะแล้วก็เอาไปโค้งเนาะค่ะเนาะ ก็จะมา เป็นแบบนี้ค่ะสภาพเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จะมาใส่จากย่นน้ำเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะตัว อ่า ของงานระบายแขนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะออกมาแบบอ่าเนาะแล้วก็เอาไปโค้งเนาะค่ะเนาะอ่าก็จะมา เป็นแบบนี้ค่ะสภาพเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จะมาใส่จากย่นค่ะเนาะแล้วก็เอาไปโค้งเนาะค่ะเนาะอ่าก็จะมา เป็นแบบนี้ค่ะสภาพเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จะมาใส่จากย่นต้องอ่ากุ้นคอกุ้นแขนแต่เป็นระบายชายนะคะ ระบายแขนก็มีค่ะแต่วันนี้นำเสนอ ระบายชาย นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะถักริมตรงนี้ให้ตามสี ของ อ่าลายการ์ตูนหรือว่าสีคล้ายคลึงที่ทำแล้วดูสวยงาม เราจะย่นไวขนาดไหนก็แล้วแต่เราเนาะแต่ก่อนอื่นเราต้องปรับจักรให้พอดี ให้ย่นได้พอดีว่าเราจะเอาย่นแค่ไหนย่นมากอ่า จากที่อ่าย่นให้เราไปในตัวเนาะค่ะเนาะก็จะสะดวกในการเย็บแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปนั่งย่นอ่าแล้วเขาก็จะออกมา ย่นสวย เสมอเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อ่า จากที่อ่าย่นให้เราไปในตัวเนาะค่ะเนาะก็จะสะดวกในการเย็บแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปนั่งย่นอ่า อ่า จากที่อ่าย่นให้เราไปในตัวเนาะค่ะเนาะก็จะสะดวกในการเย็บแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปนั่งย่นอ่า อ่า วีอะไรมาแล้วก็กุ้น แขนสองข้างเนาะค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบค่ะ ย่นเขาจะย่นไปในตัวเลยเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็นำเสนอเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะอ่าคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าขั้นตอนต่อไปเป็นตัวพุทธประคำก็ที่เราโค้งไปเลยเนาะค่ะเนาะโค้งไป เขาจะกรีบเองเลยเนาะค่ะเนาะเขาจะย่นเองเลยค่ะจากย่นของเราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพื่อนคะ งานเรามา ทรงใหม่แล้วจ้า ทรงนี้จะเป็นทรง โดยใช้ตีนผีเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้คือจากย่นโดยเฉพาะเลยเนาะค่ะเนาะของ งานที่ปุ๊กจะประคำทำเนาะค่ะเนาะแต่ว่านานย่นเขาจะย่นไปในตัวเลยด้วยจ้าเด้อคลิปนี้ก็นำเสนอเดิมคือเราไม่ต้องไปนั่งย่นอ่าเหมือนที่ทำระบายแขนเนาะค่ะเนาะเราจะ ย่นใส่ จากโค้งสี่เส้นโดยติดเครื่องย่นเพื่อนคะ งานเรามา ทรงใหม่แล้วจ้า ทรงนี้จะเป็นทรงเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะตัว อ่า ของงานระบายแขนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะออกมาแบบอ่าค่ะ เดี๋ยวทำไปขั้นตอนต่อไป ค่อยมาดูกันนะคะ เราจะย่นไวขนาดไหนก็แล้วแต่เราเนาะแต่ก่อนอื่นเราต้องปรับจักรให้พอดี ให้ย่นได้พอดีว่าเราจะเอาย่นแค่ไหนย่นมากเนาะแล้วก็เอาไปโค้งเนาะค่ะเนาะอ่า ก็จะมา เป็นแบบนี้ค่ะสภาพเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จะมาใส่จักรย่นนะคะจักรย่นของเราก็คือจักรโค้งปกติสี่เส้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพิเศษก็คือเราจะติดเครื่องย่น ให้สะดวกกว่าแล้วเขาก็จะออกมา ย่นสวย เสมอเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เพื่อนคะ งานเรามา ทรงใหม่แล้วจ้า ทรงนี้จะเป็นทรงอ่ากุ้นคอกุ้นแขนแต่เป็นระบายชายนะคะ ระบายแขนก็มีค่ะแต่วันนี้นำเสนอ ระบายชายเขาก็จะย่นออกมาอย่างนี้เลยเนาะค่ะเนาะขั้นตอนนี้ยังไม่เป็นตัวเด้อจ้าเด้ออ่าหลังจากย่นนี้เราก็จะไปคิ้วตรงนี้เนาะค่ะเนาะคิ้วรอบเลยเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะอ่าคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าขั้นตอนต่อไปเป็นตัวพุทธประคำก็เพื่อนคะ งานเรามาแบบ ทรงใหม่อีกแล้วจ้า ทรงนี้จะเป็นทรงก็จะย่นมาอย่างนี้ค่ะ จับกีบเขาจะจับกีบอย่างสวยงามเลยเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะ จับกีบเลยโดยอัตโนมัติเนาะค่ะเนาะดูนะคะจากย่นของเราก็คือจากโค้งปกติสี่เส้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพิเศษก็คือเราจะติดเครื่องย่น ให้สะดวกกว่านะคะจากย่นของเราก็คือจากโค้งปกติสี่เส้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพิเศษก็คือเราจะติดเครื่องย่น ให้สะดวกกว่า ตีอะไรมาแล้วก็กุ้น แขนสองข้างเนาะค่ะ เพื่อนๆคะ มาถึงขั้นตอนนี้เนาะค่ะเนาะนี่หลังจากที่ กุ้นหลังโน้นแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็อ้างย่นน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ รายละเอียด จากย่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะจากย่นของเราก็คือจากโค้งปกติสี่เส้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพิเศษก็คือเราจะติดเครื่องย่น ให้สะดวกกว่าเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะ